รู้สึกมันไม่ค่อยอยากเกิดมาเท่าไหร่
สิ่งแรกคือเสียใจ แต่เราก็มาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันนึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่ามันเรื่องอื่นละมั้งไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องไม่อยากเกิดเพราะสิ่งรอบข้างมันแย่คงไม่ใช่อย่างนั้น
เขาพูดว่าหนูไม่รักแม่ หนูเกลียดแม่ มันน้ำตามันไหลแบบข้างในจนมันแบบออกมาข้างนอก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิศินีเอี่ยมศิริ ชื่อเล่นชื่อน้องปิ่นมุกค่ะ อายุสิบขวบค่ะ
ชื่อณัฐพล เอี่ยมสิรินะครับ อายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ ชื่อเล่นชื่อเก่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมมาดาอายุเจริญ ชื่อเล่นชื่อแม่เปิ้ล อายุ ห้าสิบสอง ค่ะ อายุของแม่กับปิ่นมุกก็ห่างกันประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ หลังจากแต่งงานใช้ระยะเวลาในการที่จะมีลูก ก็ใช้เวลานาน ไม่มีเราก็เลยไปปรึกษาคุณหมอค่ะ พอปรึกษาคุณหมอก็พบว่าเรามีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ต้องทำการขูดมดลูก ทำการฉีดเชื้อทำแต่ละขั้นตอนนะคะไปในแต่ละปี ซึ่งทุกครั้งเราก็พบกับความผิดหวัง จนในที่สุดก็ สิบห้า ปีถึงจะได้มีปิ่นมุก ความรู้สึกแรกที่เห็นหน้าลูกสาว เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนาะ เป็นความรัก การรอคอย เนื่องจากว่าเรารอเขามันเป็นระยะเวลานาน มีความสุขอะ รักเขาตั้งแต่แรกเห็นความคาดหวังของแม่ในเมื่อก่อนก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งหรือว่าอะไร แต่คาดหวังว่าเขาจะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้โดยที่ไม่มีปัญหา เพราะว่าเมื่อเมื่อเล็กๆอ่ะเราพบว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่องตรงนี้
บางทีหนูก็เคยโดนแบบว่า โดนเพื่อนล้อว่าหนูโง่ เพื่อนล้อว่าทำไมเธอไม่ ทำไมเธอมีโทรศัพท์ช้าจังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยอยากได้เพราะว่าคนอื่นเขาได้แล้วเขาก็เอามาอวดกันส่วนหนูไม่ได้ แล้วมันก็รู้สึกไม่ค่อยดี
มีทะเลาะกันก็เรื่องที่เวลาบอกให้เขาทำแล้วเขาจะแบบมีอารมณ์ฟึดฟัดแบบไม่อยากทำหรืออะไรเงี้ย ก็จะยืนยันว่าเออเขาต้องทำนะ
คือไม่อยากให้พ่อกับแม่เสียงดังเพราะว่ามันรู้สึก มันแบบว่ารู้สึกกลัวแล้วใจมันสั่นแล้ว มันก็รำคาญนิดนึง อย่างเช่นถ้าแม่บอกว่า นี่ปิ่นมุก แม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ดู หนูก็บอกว่า หนูโตแล้วค่ะ หนู หนูดูได้แล้วค่ะ อย่างนี้ แบบนี้ แต่ว่าพอเราทำเสร็จก็ ถ้าเกิดแม่ดุกว่านี้อีกก็ฟังค่ะ
เราจะชอบเตือนเขา เราคิดว่าเราเตือน แต่เขาอะคิดว่าเราดุ แล้วเขาก็จะไม่ชอบ ก็เลยจะพูดกับเขาบอกว่าวันนี้ที่แม่บอกปิ่นมุกอะ มันดีกว่าที่วันข้างหน้าหนูโตไปแล้ว มีคนที่มา มาว่าหนู
รู้สึกมันไม่ค่อยอยากเกิดมาเท่าไหร่เพราะว่า บางทีเวลาพ่อแม่ดุหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ชอบหนูก็เลยพูดไปแบบนั้นค่ะ
สิ่งแรกคือเสียใจ แต่เราก็มาเรียนรู้ว่า เฮ้ย มันนึกว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่า มันเรื่องอื่นละมั้ง ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องไม่อยากเกิด เพราะสิ่งรอบข้างมันแย่ คงไม่ใช่อย่างนั้น
ในอดีตเนาะเราเป็น เป็นแม่ที่ไม่เข้าใจ เราก็เลี้ยงลูกด้วยอารมณ์ อย่างที่เราอยากให้เขาเป็น มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ถึงจะอยู่ในสังคมได้ จน เขาพูดว่า หนูไม่รักแม่ หนูเกลียดแม่ มันน้ำตามันไหลแบบข้างในจนมันแบบออกมา ข้างนอก อ่า ค่ะ เรารู้สึกสะเทือน สะเทือนมาก แล้วก็ มัน มันเดินทางมาระยะหนึ่งแล้วเนาะ ใน ใน ในตอนนั้น ซึ่ง เรากลับมาทำงานข้างในของเราแล้วว่า เฮ้ย ลูกออกพูดออกมาอย่างนี้มันคงสุดสำหรับเขาแล้ว
วัยที่ต่างกันแล้วสื่อสารกับลูกยังไงเหรอ อืม เราก็ต้องมองว่าเราจริงๆเราอายุเยอะแล้ว เราอาจจะ มีความรู้สึกว่าเรา บางทีเราไปถือยึดติดกับอีโกเรื่องของวัยมันก็ไม่ได้ ทีเราก็ต้อง drop ตัวเองลงมา แล้วก็พยายาม หายโกรธให้เร็วที่สุดอะ คือทำไงก็ได้หายโกรธให้เร็วที่สุด โดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยของพ่อเนี่ยก็คือ ไม่ได้เป็นไป ไม่ได้เป็นปัญหาเลย เพราะเนื่องจากว่าคือเป็นคนที่ประยุกต์อยู่แล้ว ก็คือไม่ใช่คนที่โบราณจ๋า ไม่ใช่คนที่ทันสมัยจ๋า คือเราพยายามอยู่ตรงกลางแล้วก็ รู้ว่าเขาต้องการอะไรทำอะไร คือเหมือนกับเราก็ต้องลดอายุลงไปเลยว่า เราต้องอยู่ใกล้ๆเขานะ อายุใกล้ๆเขาแล้วเรา เราพยายามที่จะ ไปกับเขาให้ได้ คุยภาษาเดียวกับเขาให้ได้
วิธีการเลี้ยงดูปิ่นตั้งแต่เราเข้าใจว่าจากที่คุณยายสอน เรากลับมาทำที่บ้าน งานบ้าน งานสวน งานครัว เรา พยายามที่จะเอามันเข้ามาในชีวิตประจำวันในครอบครัวของเรา คือเขาต้องมีริทึมของเขาที่ดีค่ะ แล้วก็ เขาก็จะไม่เป็นเด็กที่ เอ่อ ไม่อยากทำ แต่ว่าเราก็มีวิธีการที่ เออ อันเนี้ยมันจำเป็นนะลูก งานบ้าน งานบ้านที่เขาต้องทำมีอะไรในแต่ละวัน วันหยุดเขาต้องทำอะไร อ่า เมื่อวันหยุดเราจะทำอะไรกินกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาถึงเวลาตอนเช้าเขาก็ต้องมารดน้ำต้นไม้ เขาจะมีหน้าที่ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ แล้วก็คือสิ่งที่คาดหวังก็อยากให้เขาเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ อยู่รอดได้ด้วยตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่เราคิดว่าเราจะทำให้เร็วได้ เพราะเนื่องจากว่า อย่างพ่อกับแม่ก็มีความรู้สึกว่าเราก็มีเขาตอนที่เราอายุเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเรียนรู้อะไรได้ไว ดูแลตัวเองได้ไวขึ้น มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเขายังอยู่ อยู่ได้แน่ ๆ
จงรู้ว่าเรามีลูก อย่างที่ลูกไม่ใช่ของเรา เขาจะเป็นอย่างที่เขาเป็น แล้วถ้าเขาเป็นได้อย่างไม่ทุกข์ เราควรจะยกย่องลูกเรา อย่าทำให้ลูกเรากลับมาตั้งคำถามว่าเขาก็ไม่ได้อยากเกิดมานะ พ่อแม่อยากให้เขาเกิดนะ งั้นเขาต้องมาตอบสนองความต้องการของพ่อแม่เนี่ย เขาก็ไม่ได้อยากเกิดนะ เพราะฉะนั้นจงรักเขาอย่างที่เขาเป็น แม้เขาไม่น่ารักก็อย่าเกลียดเขา ให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้ชีวิต เราให้ชีวิตกับเขา แต่ชีวิตเป็นของเขา เขาไม่ใช่ของเรา